ชาวบ้านหัวใสใช้เครื่องขยายเสียงเปิดล่อแมงกระชอนได้คืนละกว่า100 โลฟันราคารายได้วันละเกือบ 4,000 บาท ผู้สื่อข่าวมีการรายงานว่าที่ถนนข้างทุ่งนาท้ายหมู่บ้านโคกทมตำบลโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์พบกับทางด้านของนายพิทักษ์อายุ 40 ปีได้มีการพาพ่อออกมาหาแมงกระชอนในเวลากลางคืนเพื่อที่จะนำไปสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวรวมถึงนำไปประกอบอาหารกินกันในครอบครัวด้วยการทำเครื่องขยายเสียงต่อกันเข้ากับลำโพงก่อนที่จะมีการนำเสียงของแมงกะชอนที่โหลดจาก YouTube อินเทอร์เน็ตมาเสียบเปิดต่อใส่เครื่องเสียงโดยใช้ไฟจากแบตเตอรี่รถยนต์จำนวน2ลูกเปิดหลอกล่อให้แมงกะชอนบินมาตามเสียงของลำโพงที่ตั้งอยู่บนหลังกระบะที่ได้มีการใช้ปูนผสมไว้ในน้ำครึ่งกระบะพร้อมเปิดไฟสีอ่อนล่อและมีการนำถุงพลาสติกมากันไว้เพื่อให้แมงกะชอนที่บินมาหาไปชนเข้ากับถุงพลาสติกแล้วตกลงไปในกระบะที่มีอยู่ด้านล่างซึ่งตลอดเวลาที่ได้มีการเปิดเสียงล่อแมงกะชอนนั้นพบว่ามีแมงกะชอนจำนวนมากได้บินมาจากทั่วทุกทิศทางมุ่งหน้ามาหาลำโพงก่อนจะบินเข้าไปหาหลอดไฟและตกลงไปในกระบะที่รองไว้ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงก็จะได้แมงกะชอนเกือบครึ่งกระบะจากนั้นก็จะนำตะกร้าพลาสติกมาตักใส่ถังแล้วนำไปเก็บไว้ในถัง200 ลิตรที่เตรียมไว้บนรถกระบะคืนหนึ่งสามารถจับแมงกะชอนได้ 50-100 กิโลกรัมมีแม่ค้ารับซื้อในหมู่บ้านราคากิโลกรัมละ40 บาทสามารถสร้างรายได้ 2,000 ถึง 3,500 บาทต่อคืนถือว่าเป็นอาชีพหลักสร้างรายได้ในช่วงนี้เป็นอย่างดีนอกเหนือจากการทำไร่ทำนานายพิทักษ์บอกว่าตนเองใช้เครื่องขยายเสียงและหลอดไฟเพื่อที่จะล่อแมงกะชอนให้ตกลงไปในอ่างที่ใส่น้ำไว้เป็นวิธีแบบใหม่เมื่อก่อนตนเองทำมาแล้วหลายวิธีแต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดไม่เสียเวลาในการจับเลยคืนหนึ่งหากไม่มีฝนตกก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 50-60 กิโลกรัมบางคืนก็เกือบ100 กิโลกรัมตรงนี้แล้วแต่สภาพอากาศเพราะแมงกะชอนจะออกมาตามสภาพอากาศสำหรับแมงกะชอนเมนูที่เขานิยมทำกันก็จะเป็นพวกลาบยำคั่วน้ำพริกถ้าจะกินแมงกะชอนก็ต้องกินช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่แมงกะชอนอร่อยมีไข่เต็มตัวหากใครสนใจสามารถติดต่อได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ 094-460-3661